การกำเนิดขึ้นมาของชีวิตหนึ่งบนโลกใบนี้ ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์หลากหลายร้อยพันภาษาอารยธรรม แต่สิ่งที่เป็นยอดของความมหัศจรรย์ประการหนึ่งนั้น คือการถือกำเนิดของช้างที่มีคชลักษณ์อันพิเศษสูงส่ง ตามตำราอันมีมาแต่โบราณกาล ผู้คนในสุวรรณภูมิปัตตภี มีความเชื่ออันเป็นรากแห่งวัฒนธรรมร่วมกันในเรื่องของช้างเผือก ช้างคู่บารมี อันปรากฏในคัมภีร์ทางศาสนา รวมถึงการให้ยกย่องศรัทธา บูชาพระพิฆเนศวร เทพผู้บันดาลความสำเร็จและศิลปวิทยา อันมีเศียรเป็นช้าง การก่อกำเนิดของช้างแต่ละเชือกณผืนแผ่นดินนี้ จึงเป็นความมหัศจรรย์ที่ถูกร้อยรัดด้วยสายใยความผูกพันของคนกับช้างณหมู่บ้านกระโพ หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกตำบลกระโพอำเภอท่าตูม จะมีพิธีที่เรียกว่ารับขวัญช้างเกิดใหม่ โดยหมอช้างจะนำผ้าขาวม้าที่ถักทอด้วยเส้นไหมพื้นบ้าน ไปคล้องคอรับขวัญ จากนั้นจะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญอันเป็นสายใยความรักความผูกพันของชาวสุรินทร์ ที่ถือว่าช้างคือสมาชิกส่วนหนึ่งของครอบครัว เป็นลูกหลานพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความเคารพรัก เฉกเช่นดังเครือญาติของเขาทั้งหลาย และโดยเฉพาะหากช้างที่เกิดมานั้นมีลักษณะอันพิเศษต้องตามตำราคชลักษณ์โบราณ ทั้งสีขน สีหาง ดวงตา เพดานปาก ฟัน เล็บ ก็จะยิ่งเป็นความปิติและเป็นมงคลแก่ครอบครัว เป็นมิ่งขวัญอันทรงค่าของแผ่นดิน ณที่แห่งนี้ ช้างและคนอยู่ด้วยกันฉันญาติพี่น้อง มีความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นลึกซึ้ง การเลี้ยงช้างของชาวกูยเป็นการเลี้ยงในลักษณะที่ช้างเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของครอบครัว เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลาน คนกับช้างมีความรักใคร่ผูกพันรู้จิตใจกันเป็นที่อัศจรรย์นัก แต่กว่าที่ช้างป่าจะได้มาเป็นช้างบ้านนั้นหาได้ง่ายไม่ หากแต่ต้องอาศัยคชศาสตร์อันลึกลับที่ถ่ายทอดเฉพาะในชาติพันธุ์ของชาวกูยเท่านั้น ด้วยลักษณะผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ พราหมณ์ และผี โดยจะมีการเซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาพุทธและพราหมณ์ ผสมผสานไปกับผีพื้นเมือง โดยเฉพาะผีปะกำ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาร่วมกันของคนในตระกูล โดยมีโรงปะกำตั้งอยู่ด้านหน้าของบ้านต้นตระกูล แล้วทำพิธีเซ่นไหว้ผีปะกำประจำตระกูลในโอกาสต่างๆ หรือในวาระที่ครอบครัวมีงานสำคัญสำคัญเสมอ